Fantastic.
The action.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าด้วยเรื่องประกันนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโอนะคะ ครั้งแรกนะคะใน อี พี หนึ่งนะคะ โอจะอยู่ในช่วงศัพท์ประกันชีวิตไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะคะ ก็ตอนนี้นะคะโอคิดว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะที่สนใจทำประกันชีวิตอยู่ นั้นกำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ประกันชีวิต อันนี้ก็คือเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพวกคำศัพท์ก่อนใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อประกันชีวิตได้นะคะ วันนี้โอก็เลยจะมีคำศัพท์นะคะ อยู่สองคำศัพท์นะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนชอบเข้าใจ ว่าสองคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์เดียวกัน แต่ที่ไหนได้สองคำศัพท์นี้นะคะ มีความหมายที่แตกต่างกันมากเลยค่ะ จะมีหนึ่งนะคะ ที่โอจะพูดถึงคำศัพท์นี้หนึ่งก็คือทุนประกัน สองนะคะ คือเบี้ยประกันนะคะ ทุนประกันก็คือจำนวนเงินนะคะที่ ที่เราอะค่ะได้รับจากทางบริษัทประกันชีวิตในกรณีที่เราอยู่ครบตามสัญญาหรือในกรณีที่เราเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่ตามเงื่อนไขนะคะที่เราได้ตกลงกับทางบริ บริษัทประกันชีวิตไว้นะคะ แล้วก็สองค่ะก็คือเบี้ยประกันนะคะ เบี้ยประกันก็คือจำนวนเงินของเราอะค่ะที่เราได้จ่ายให้กับทางบริษัทประกันชีวิตเพื่อซื้อความคุ้มครองให้กับตัวเองอะค่ะ ก็คือเราอาจจะจ่ายเป็นรายเดือนรายปีที่เราได้ทำตามข้อตกลงกับทางบริษัทนะคะ ค่ะวันนี้โอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะแล้วโอก็ฝากไว้นะคะ ใครที่สนใจที่จะซื้อประกันชีวิตหรือ กำลังศึกษาอยู่กับเรื่องประกันก็เข้ามาสอบถามโอได้นะคะ เดี๋ยวโอจะแปะ เพจแล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ ไว้ท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
Tell me fantastic.
The action.